Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการขายของในวันอาทิตย์นะคะ ก็จะ มาพาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ ท้ายคลิปจะมา เล่าให้ฟังหรือสรุปงานให้ฟังว่าการที่ขายของในวันอาทิตย์ที่คนเขาหยุดกันเยอะๆเนี่ยค่ะ เราจะมีการวางแผนการทำงานแบบไหน จะลงของแบบไหน จะต้องคุยจะต้องอะไรยังไงกับใครบ้างอะนะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้เปิ้ลลองลงของอะไรยังไงบ้างไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราลงข้าวเต็มกระติกเลยค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวดำก็ประมาณ1กิโลนะคะ ข้าวเหนียวขาวก็ประมาณ14กิโลนะคะ นี่ หมูนะคะป้าสั่งลง หมูนะคะ มาดูกันว่าวันนี้แม่ค้ากทมจะขายได้เท่าไหร่ และมี เทคนิคการขายการ ลงของอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้เราไม่เสียดายเวลาเนาะนะคะ ก็เรามาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆเราก็ขายหมดนะคะ เหลือแต่ขนมนะคะ เก็บเกลี้ยงเลยค่ะ นี่นะคะ <laughs> พร้อมมากค่ะ พร้อมมาก บรรยากาศพร้อมมากค่ะ พร้อมเตรียมตัวเดินกลับบ้านนะคะ ถามว่าหมูได้เป้าหมายไหม หมูถือว่าโอเคนะคะ ก็ไปได้สวยนะคะ ก็เกือบถึงเป้าหมายนะคะ แต่ว่าข้าวเหนียวหมดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าเราต้องคุยกับใครอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือ อย่างตรงเนี้ยก็เปิ้ลคือเราพวกกันค่ะพวกแม่ค้าด้วยกันนะเนาะก็จะแบบถ้าใครหยุดเงี้ยก็จะคุยกันนะเนาะวันอาทิตย์หยุดไหมนะคะเราก็เช็คดูว่าแม่ค้าคนไหนหยุดบ้างนะคะ อย่างพี่อ้วนกับพี่หมายนะคะ ก็พี่อ้วนกับพี่หมายบอกว่าที่ขายไก่ป๊อปอะเนาะที่ขายโซนนู้นอะตรงข้ามมันนะคะ ที่เขาขายตรงข้ามเขาบอกว่าหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อ้วนพี่หมายหยุดปุ๊บลูกค้าก็ต้องหาข้าวกิน เราก็ต้องเพิ่มข้าวนะคะ พอเรารู้ว่าอ๋อมีแม่ค้าข้าวหยุดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มข้าวเหนียวแล้วก็เอาหมูมาเผื่อ หมูเนี่ยเอามาเกินไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ามันเหลือ เราสามารถเอากลับไปแช่ตู้เย็นได้ หรือแช่ถังน้ำแข็งได้ไม่เสียนะคะ แต่ว่า ข้าวเหนียวเนี่ยเราทำเต็มความสามารถจริงๆนะคะข้าวเหนียวเราหมดแล้ว เราก็ไปหาแม่ค้าที่เขาขายเหมือนกัน แต่เขาก็หมดเหมือนกันนะคะกำลังจะบอกเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนที่ เริ่มขายใหม่ๆเนี่ย ดูก่อนว่าอาทิตย์แรกอาทิตย์2เนี่ยกลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหน เป้าหมายเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมันเงียบไหมวันไหนคนมันเป็นยังไงนะคะ อย่างวันเสาร์เนี่ยเปิ้ลก็จะอาจจะลดของหรืออาจจะเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าวันเสาร์มันเรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเปิ้ลเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศกับคนที่เป็นพื้นบ้านอ่ะก็คือคนที่มีบ้านอยู่แถวนี้นะคะ ที่เขาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเราเพราะว่าเปิ้ลน่ะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูหรือกค6เป็นข้าวเหนียวที่แพงที่สุดและดีที่สุด เพราะฉะนั้นข้าวเหนียวของเปิ้ลเนี่ยก็จะมีความนิ่ม พอมันมีความนิ่มเราไม่สามารถตักได้เยอะเพราะว่ามันแพงเราขาย5บาทแล้วก็ขายในปริมาณที่เราขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นพวกออฟฟิศที่ชอบกินข้าวนิ่มๆนะคะ หรือว่ากลุ่มของคนที่พื้นบ้านนะคะ ก็คือคนที่มีบ้านอยู่ในแถวๆนี้ แล้วก็กลุ่มรปภ.หรือแม่บ้านรปภ.ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่มีอายุหน่อย เพราะว่าบางคนที่แบบอายุเยอะๆก็ชอบกินข้าวอ่อนๆเงี้ยเขาก็จะมาซื้อเปิ้ลนะคะเพราะกลุ่มนี้เปิ้ลก็จะแถมนะซื้อเยอะก็จะแถมแบบ30-40 บาทแล้วก็แถมไปห่อนึงอะไรเงี้ยนะก็นี่ก็คือประสบการณ์นะคะนี่ก็คือ ลักษณะการทำงานของแม่ค้ากทมนะคะว่าในวันหยุดที่เขาหยุดกันเยอะๆในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดเนี่ยเราก็ต้องเช็คด้วยว่าเอ๊ะคู่ค้าของเรามีใครหยุดบ้างเพื่อที่เราจะได้ลงของได้ถูกแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะบางทีเฮ้ยมันหมดเฮ้ย9 โมงหมดเงี้ยมันเสียดายเวลานะคะเพื่อนๆอุ้ยเวลายังเหลืออีกเยอะแล้วแบบกลุ่มลูกค้ายังอีกเยอะเขาก็หาของกินยากด้วยเงี้ยลูกค้าหาของกินยากเราก็เลยบอกเฮ้ยเราก็ ถึงแบบได้คุยกันแล้วก็ได้เพิ่มของนะคะเพิ่มของแล้วก็มีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะคะเพราะปกติเราก็ ขายทุกวันนะไม่ค่อยหยุดเพราะว่าการที่เราขายทุกวันเนี่ยลูกค้าเขามาเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าได้มากินของเราแน่แต่ถ้าวันไหนที่หยุดจริงๆก็จะบอกลูกค้านะคะก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับ FC หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ที่กำลังมองหาอาชีพไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆถ้าเรามีความสม่ำเสมอ นะคะถ้าในจุดที่เราขายเนี่ยขายได้ทุกวันแล้วเรามีความสม่ำเสมอเนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่หนีไปไหนนะคะแต่ถ้าเราแบบขายขายหยุดๆนั่นหมายความว่าความเสี่ยงในเรื่องของรายได้เรามีความเสี่ยงแล้วก็ลูกค้าของเราก็จะหายนะคะก็ทำให้ รายได้ของเราก็แย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะเพื่อนๆลองไปปรับดูเผื่อจะเป็นไอเดียที่ดีนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ากทมด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย